สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเมืองรองต้องไปเที่ยวนะครับวันนี้อยู่กับผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์ศิริบุตรครับ
สวัสดีครับ และผมต๊อบวุฒินันท์นาหิมพร้อมกับมัคคุเทศก์กิตติมศักดิ์ของเรา แต่วันนี้สงสัยคงไม่ได้พาผมไปเที่ยวแน่ๆนะ ขอต้อนรับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่สละสิทธิ์
อ่ามา
ตอบสัญญาแล้ว
อ่า
ใช่มาฟังมัคคุเทศก์น้อยหน่อยอุตส่าห์แต่งตัวแบบนี้มาแล้วเนี่ย
อ่า
เพื่อเอาใจท่านผู้ชมโดยเฉพาะเลย
ครับ
ให้บรรยากาศมันพาไป
ตกลงวันนี้แขกจะพาแขกไปเที่ยว
อืม
วันนี้
ใช่ไหม
เออเออแขกพาแขกไปเที่ยว
ใช่ แขก จะพาแขก แขกสองคนที่ก็เป็นแขกนะฮะ แขกรับเชิญไปเที่ยวบ้าน
แขกนี่คือแขกชาติพันธุ์
ใช่ อันนี้คือ
อืม
แขก
แขก
นี่
นี่คือผู้มาเยือน
ผู้มา
ใช่
อ่า
เยือน
ครับ
โอเค
อ่า ที่จะพาไปนี่ก็คือที่เขตราชเทวีครับอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
อ่า ครับ อืม ครับ
เป็นพื้นที่ unseen ของกรุงเทพ เพราะว่าเป็นชุมชนเก่าแก่ เป็นชุมชนโบราณโบราณที่มีวัฒนธรรมวิถีชีวิตทางประวัติศาสตร์กว่า สองร้อย ปี
อืม
อืม
อายุเนี่ยน้อยกว่ากรุงรัตนโกสินทร์ ห้า ปี
อ๋อ
นะครับ
ก็แปลว่าหลังจากตั้งกรุงแล้วแขกจามก็อพยพเข้ามา
อพยพมาใช่ คลอง
อืม
ใช่ไหม
แสนแสบที่เห็นบ้านไม้เรือนไทย ทรงโบราณโบราณ ทรงปั้นหยาลายมะนิลา อะไรต่อมีอะไร สถาปัตยกรรมที่ได้เนี่ยนะ มาตั้งแต่ยุครัชกาลที่ห้า
แสนแสบเนี่ยบางคนก็บอกว่าพวกเขามาอยู่แถวนั้นแล้วโดนยุงกัดจนแสบ <laughs> เยอะสามข้อเนี่ย
จริงๆนะข้อสันนิษฐานมีเยอะมาจาก เซนยับภาษามาลายู
ใช่
เพราะคนแขกอยู่ตรงนั้นเยอะเป็นกลุ่มมาลา
อ่า ถูกต้อง
อ่าฮะ
ยู
อ่า
แล้วก็ถูกยุงกัดจนแสบ
ยุงกัดจนแสบนะเห็นไหม
อ๋อแสนแสบ
อ่าฮะ
เพราะว่าคลองแสนแสบนี้นะครับ สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามกว่าต้อนืเฉลยศึกส่วนหนึ่งที่มาจากปัตตานีนะขึ้นมาก็คือกลุ่มมาลายู
อืม อ ม ฮะ อ่า
มีกลุ่มแขกจามที่เข้ามา
อ๋อ
ช่วงรัชกาลที่หนึ่ง หลังจากที่รบชนะสงครามเก้าทัพ
อ่า
ถูกต้อง
นะนะครับ
โอ้
แล้วก็เลยมีคลองแสนแสบเนี่ยขึ้นมาเพื่อเหมือนกับเป็นทางลำเลียงขนเสบียงต่าง
อืม
เสบียงและอาวุธ
ๆอ่า
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม
อ่า
ยาวไปถึงฉะเชิงเทรา
ใช่
โอ
ค่ะ
ก็เล้ยบรรจบตรงที่คลองมหานาค แต่ก่อนเนี่ยคลองมหานาคเขาไม่ได้เรียกว่าคลองแสนแสบตอนตอนนั้นเขาเรียกว่าเป็นคลองแสนแสบใต้
อ่า อืม อืม
เพราะว่าเหมือนกับมหานาคเนี่ยเป็นชื่อเก่า
อืม
เป็นชื่อก่อนที่จะมาจากคำว่าแสนแสบและ
อืม
อืม
แสนแสบก็มาทีหลังก็เลยยาวไปถึงนู่นน่ะออกฉะเชิงเทรานู่นเลยนะอันนี้แค่เรื่องคลองนะฮะ
อืม
อ่า
เห็นไหมฮะ พอถัดมานอกจากบ้านครัวแล้วมีอะไรดีอีก เรื่องของวัฒนธรรมประเพณี คนที่เป็นแขกจามเนี่ยเป็นคนที่เป็นมุสลิม หรือว่านับถืออิสลาม
อืม อืม
นะฮะถือศาสนาอิสลามเขาก็จะมีขนบธรรมเนียมประเพณีเรื่องของมัสยิดเก่าแก่ นะกว่า สองร้อย ปี
หน้าตาไม่เหมือนกันเลยนะสามแห่งอ่ะ
นะใช่ไม่เหมือนกันด้วยอู้ไปเห็นมาแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
อ๋อมัสยิดที่อยู่ในนั้นน่ะเหรอ?
โอ้พี่ดูในรูปคนละทรงเลย
ใช่ คนละทรงเลย
อืม
มีทั้งที่ทรงเป็นโดมและมีทรงที่เป็นเหลี่ยมธรรมดาก็
อืม
ใช่
มีเออ
มีแต่ดั้งเดิมเนี่ยหลังแรกเนี่ยเป็นแบบจั่วแบบทรงปั้นหยาโดมเนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมที่มาจากสมัยยุครัชกาลที่เจ็ด
อือหือ
อืม
นะเข้ามาเหมือนกับกรมโยธาธิการและผังเมืองที่อยู่ตรงถนนราชดำเนินนะฮะที่ที่เป็นทรงโดมอ่ะอาคารอ่าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
อืม
อ่ะทีนี้เรารู้ประวัติ
อ๋อคืออาคาร
อ่
แล้ว
นั้น อา
า
คนตะกะอย่างพี่ก็ต้องถาม
ครับ
ว่าถ้าไปที่นี่มีอะไร
คนชอบทานดีกว่าครับ
มีอะไรให้กิน
เรียกว่าชอบทานดีกว่าครับ
โอ้ถ้าบอกว่าตักไก่ตักไก่ของกินนะ
ใช้คำว่าชอบทานดีกว่า
ก็จะเป็นอาหารโบราณ
อ่า
ก็
ครับ
ฮะ
จะมีเขาเรียกว่าซัมลอมาจูคเมรอัน
อะอะไรอ่ะ
ฮะ
<laughs> นี่คือภาษาเขาเลยนะ
เออตอบพูดได้แต่เราพูดไม่ได้นะ
เรา
เอาไหมครับ
อย่าพูดมัน
พูดไม่ได้เดี๋ยวผิดนะเดี๋ยว
พูดพร้อมกัน
เดี๋ยว
พลาด
ซัมลอมาจูคเม
ผิด เอาไม่เอาไม่พูดเดี๋ยวผิด
ร อ่ะอันนี้คือภาษาเขมรจามนะคนคนจามเขาจะพูดภาษาเขมร
อ๋อเขมร ครับ
นะเขาจะได้เขาได้ภาษามาแต่ว่าไม่ปรากฏอักษรเขียนนะปรากฏแต่คำที่พูดกัน
ๆ อ๋อ ป แล้วตอนนี้ยังมียังมีภาษาพูดอยู่ไหม?
ก็คือ มีอยู่แต่คนที่พูดเนี่ย
เขมรเนี่ยเนาะเขมรจามเนี่ยเนาะ
น้อยลงละ
อ๋อ ครับ
โอ้เด็กรุ่นนี้ไม่พูดแล้ว
ไม่พูดแล้วต๊อบก็ได้แค่บางคำ
ตกลง แล้วเราได้กินยังครับ?
อ่า
ยังยัง
ยังไม่ได้กินยังไม่กินตกลงมันคืออะไร
เขายังบอกเลยไปกินอะไร
ซัมลอมาจูรแคเมรเนี่ยก็
<laughs> ครับ
อ่า
คือแกงส้มเขมร
อ๋อ
ก็คือเป็นแกงส้มที่ลักษณะเหมือนกับแกงป่าบวกกับแกงส้มแต่ว่าใส่เนื้อติดมัน
อ๋อ
แต่ต๊อบเคยบอกในใน
พริกแกง
เฟซบุ๊ก อะบอกว่าถ้าจะกินแกงต้องไปบ้านนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ไหมมันก็ต้องมีบ้าน
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่า
เฉพาะที่จะไป
ใช่มีมี
อ๋อคือในชุมชนก็จะมีบ้านที่ทำอร่อย อย่างเงี้ยเหรอ?
นี่ใช่นี่หน้าตาแกงก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อ๋อแกงส้มหมายถึงว่า เราใส่พริกแกงหรือว่าเป็นแบบ
ใช่ใช่ ใส่พริกแกงใส่ใส่พริกแกงส้มเลย
อ๋อแต่เป็นแล้วก็ใส่เนื้อติดมันเงี้ยเหรอ?
แล้วก็ ใส่เนื้อติดมันแล้วก็ใส่โหระพาใส่โหระพาด้วยนะ
อา
อืม
โอ้
ใส่ใบมะกรูดใส่มะเขือเปราะ
ครับ ครับ
อ่า
มันก็คืออาหารตะวันออกอะเนาะอ่าเป็นอาหารตะวันออกแต่ว่าเป็นลักษณะของมุสลิมอะ
ใช่ใช่ใช่ลักษณะแบบนั้นเลย ซึ่งณตอนนี้นะถ้า
อ๋อ
ที่ไปปรากฏที่เห็นลักษณะแกงแบบนี้นะไปเจอที่เขมรจริงที่ชุมชนกำปงจาม
อืมจามมี
นะ
อ๋อ
คำว่าจามอยู่ด้วย
มีคำว่าจามด้วย
ใช่ กำปงจามกำปงเนี่ยแปลว่าชุมชน
คำว่าคือมี มีมีมีแบบที่แบบ
หมู่บ้าน
ที่ทางที่ ก เอ่อ ต้นทางของการมาด้วย อย่างงี้อะเนาะ
ใช่มีที่มา
ใช่
อ๋อ เอาล่ะ
มีที่มา
<coughs> พอพี่รู้เรื่องนี้นะ
ครับ
ที่บอกได้เลยว่าพี่เคยเป็นทำหน้าที่สื่อสารมวลชนเนี่ยนะคะช่วยบ้านจามนะเออช่วยช่วยบ้านครัวนะคือมีใครก็ไม่รู้ใช้สมองก้านอันไหนก็ไม่รู้คิดจะเอาทางลงทางด่วนไปลงบ้านครัว
อ่า ประมาณสามสิบหกปีที่แล้ว
โอ้โห
อืม
อ๋อ มันมีทางด่วนตรงนั้นนี่นา
ใช่ตอนนั้นต้อมยังไม่เกิด
ใช่
พี่เนี่ยสู้แหลกเลยบอกเฮ้ยเขามีสุเหร่า
อา
อ่า
อืม
เขามีสุสาน
อืม
เขาเป็นชุมชนประวัติศาสตร์
อ่า
แล้วคุณจะไปรื้อเขาได้อย่างไร
อืม
แล้วพี่ก็พูดเลยนะ
ครับ
ถ้าเขาจะเอาทางด่วนไปลงวัดสุทัศน์แต่คนพุทธยอมไหมพี่พูดอย่างนี้เลยเออ
เออเฮ้ย คือ สองร้อย กว่าปีเนาะ
ใช
นะ ก็
่
ใช่
อยู่กันมานานด้วยอะไรอย่างงี้
คือเป็นชุมชนประวัติศาสตร์ใช่
ครับ
อืม
อืม
ไหมครับมีวัฒนธรรม
ครับ
เขามีสุเหร่าก็เหมือนมีวัดมีโบสถ์นะคะ
อืม
ครับ
แล้วจู่ๆจะให้เขาไปรื้อ
นั่นไง
โอ้โหแต่ว่าพี่ต้องบอกได้เลยว่าคนบ้านครัวสู้ยิบตาสุดท้าย ป้ายที่จะลงตรงนั้นนะทีแรกนะ
ครับ
เขาเอาผ้าไปปิดไว้ค่ะ
ครับ
เหมือนยังมีความหวังนะ
อืม
ลงราชดำริหรือว่าลงเซ็นทรัลเวิลด์ในยุคปัจจุบันนี่แหละ
แล้วก็เสร็จแล้วพอไม่ได้ปั๊บตอนนี้ลบทิ้งแล้วค่ะ
อ่า
เมื่อก่อนเอาผ้าปิดไว้ค่ะ
นี่ไง
มีความหวังมีความหวัง
ก็กลับกลายเป็นพื้นที่เพราะมาจากอะไรมาจากในหลวงรัชกาลที่เก้า
อืม
นะสามารถจบและยุติโครงการนี้ได้ จนกลายเป็นสวนสาธารณะที่ชื่อว่าลานกีฬาพัฒน์สอง
อ๋อเอาล่ะ
เราไปหนึ่งชุมชนแล้ว
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพักนะจะต้องอีกหนึ่งชุมชนเขาพาพี่เป็นพญาน้อยชมตลาดเลยนะ
เอาล่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันสักครู่เดียวแล้วกลับมาครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ พาคุณก้าวข้ามทุกขีดจำกัดสู่ความ unseen ของเมืองไทย เพื่อท้าทายความเป็นหนึ่งในทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of all roads
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
Infinite. Infinite.
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่ เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่ม รสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X Originality Redefined.
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาเส้นเหนียวนุ่มด้วยน้ำซุปเข้มข้นสูตรดั้งเดิมแบบจายาเข้าถึงรสเนื้อแบบเต็มคำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาชื่อในรสชาติเชื่อใจจายา
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเมืองรองต้องไปเที่ยวนะครับแหมเมื่อกี้นี้พาไปเที่ยวบ้านผมนะแต่ครั้งนี้เดี๋ยวจะไปดูฮะมัคคุเทศก์ของเรานะครับได้ลงพื้นที่ไปที่อีกหนึ่งชุมชนที่เป็นพหุวัฒนธรรมอยู่ย่านบางรัก
คราวนี้ไม่โกรธ
ครับ
คราวนี้ไม่โกรธ
อืมไม่โกรธ
เพราะว่า
ไม่โกรธ
เจอใน เฟซบุ๊ก
อา
พอเจอปั๊บก็ต๊อปพี่จะไปงานเนี้ย
อา
อ่า
พอเขาบอกเลยว่ามีงานเขาจะมีการขายอาหารนู่นนี่นั่น
อ๋อครับ ครับ
โอ้ยอ่ะอ่ะต๊อปจะเรียกเออก็พี่เรียกพี่คนชอบกินใช่ไหมโอเคจะเรียกคนชอบกินคนตะกะก็ได้
ใช่ครับ
<laughs> พอเห็นโฆษณาว่าจะมีการเปิดร้านขายอาหารนู่นนี่นั่น
ครับ
ครับ
ต๊อปพาไปได้ไหมโอ้รอบนี้
อืม
ต๊อบจัดให้ครับแต่พอไปถึง
ได้เว้ย ไม่มีอะไรกินเลย
ไม่ได้กินเลย อ้าว ทำไมอย่างงี้อะ
คือเขาจะเก็บร้านกันหมดแล้ว
เขาขายดีมากเขาขายดีมาก
อ๋อขายดี คือเป็น เป็นอาหารเฉพาะเลยใช่ไหมครับ?
คือพี่เจอคนจัด
อา
อ่า
เขาบอกเป็นการจัดครั้งแรกไม่มีใครกล้าจึงเตรียมอาหารมาน้อย
อืม
อืม
ครับ ๆ
คือเขาเขาไม่คิดว่าโอ้โหคนมันจะไปกันเยอะแยะขนาดนั้น
อืมอืม
เราดูหนังเลิกประมาณบ่ายโมงครึ่ง
ครับ
แล้วเราก็ไปถึงนั้นประมาณบ่ายสองกว่า
ใช่
ผัดไทยไม่มีกิน
ไม่มี
เอ่อไก่ปิ้งน่ากินมาก
อ่าอ่าอ่า
แต่แถวยาว
อ๋อ
แถวยาวมาก
โรตีเขากำลังทำน่ากินมากแต่แถวยาว
อืม
ไม่ได้อะไรเลยทีนี้
แล้วจะกินอะไรเลยวะได้แต่ซื้อขนมนมเนยมานิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะ
ใช่ ใช่
ได้เห็นบรรยากาศแล้วล่ะ
อ่า
คือเราได้เห็นเลยนะบรรยากาศของเขาเนี่ยก็คือว่าคนในชุมชนเขามาร่วมมือกันเป็นอย่างดี
อืม
อืม
ครับ
นะแต่สิ่งที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยต้องให้ต๊อบเล่าให้ฟังว่ามันเป็นชุมชนที่เป็นพหุวัฒนธรรมร่วมกันอยู่ที่ตรงนั้น
เพราะว่าชุมชนนี้เนี่ยเป็นชุมชนชื่อว่ามัสยิดฮารูน
อืม
อยู่ย่านบางรักนะครับย่านบางรักใน
อืม
ติดกับ
กรุงเทพนี่แหละติดกับวัดม่วงแคติดกันเลยนะรั้ววัดกับสุสานเนี่ยหรือว่ากูโบของของอิสลามเนี่ยอยู่ติดกันเลย
และใกล้ๆนั้น
อ
โบสถ์
มีโบสถ์อัสสัม
ืม
มีโบสถ์อัดสัมอยู่โรงเรียนอัดสัมชัญเห็นไหม
อ๋อ
อยู่ในย่านที่เขาอยู่กันแบบอยู่ในซอยเดียวกันน่ะ
คือ ย่านนี้นะคะ
อา
นอกเหนือจากที่ต๊อบพูดตรงนี้แล้วเนี่ยในแง่ความรู้ของพี่เนี่ย
ครับ
ย่านนี้เป็นย่านที่น่าสนใจเพราะอะไรรู้ไหมเมื่อรัชกาลที่สี่ต้องการสร้างความเจริญเพื่อไม่ให้ฝรั่งมายึดเราหาว่าเราเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน
อะฮะ ครับ
ท่านก็นำเอาเทคโนโลยีของฝรั่งเนี่ยมาสร้างถนนขึ้น เป็นถนนเจริญกรุงที่เริ่มต้นตั้งแต่บริเวณหน้าวัดโพตรงที่ตอนนี้เป็นกรมรดนะคะ
อาครับ
ครับ
ยาวไปถึงถนนตกเป็นถนนที่กว้างเพราะตอนนั้นฝรั่งกำลังหาเรื่องเราว่ามาอยู่เมืองไทยเนี่ยนะสุขภาพไม่ดีเลยอยากจะขี่ม้าอยากจะนั่งรถม้ายาวๆไม่มีถนน
อืม
อืม
รัชกาลที่สี่ทรงให้สร้างเลย ชื่อถนนเจริญกรุงแล้วก็ตอนหลังก็ทำถนนอื่นต่อด้วยก็เจริญกรุงนะคะแล้วก็มีถนนบำรุงเมืองแล้วก็มีถนนเฟื่องนคร
เฟื่องนคร อืม
อา
ฝรั่งเงิบค่ะไม่สามารถว่าเราได้นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยพอมีถนนสายนั้นปั๊บความเจริญของฝรั่งเนี่ยเกิดขึ้นที่นั่น
อ๋อ ครับ
สถานทูตโปรตุเกสสถานทูตฝรั่งเศสนะคะโรงแรมชั้นนำของเอ่อกรุงเทพสมัยนั้นทอกกาเดโล
อยู่ตรงนั้นหมดเลยใช่
ก็อยู่แถบตรงนั้นหมดเลยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเนี่ยซอยเนี้ยวัดม่วงแคเนี่ยก็อยู่ตรงตรอกโรงภาษีอีกที่หนึ่งก็เรียกว่าตรอกโรงภาษีที่จะไปไปศุลกากรเก่า
อืม อืม
ใช่
นะครับ แล้วก็อยู่บนถนนเจริญกรุง
แล้วถ้าเลยเจริญกรุงมาอีกหน่อยนะคะ
อืม
เจอบางคอแหลม
อะฮะ
ชุมชนมุสลิมอีกแห่งหนึ่งด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเจริญกรุงเนี่ยเป็นถนนที่เป็นทรัพยากรการท่องเที่ยวที่สำคัญ
อืมน่าใช่
อ๋อ
เพราะว่านอกเหนือจะไปทำไปเจอแหล่งประวัติศาสตร์อย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้าใครตะกละ
ชอบทาน <laughs> ชอบทานชอบสรรหาอย่างงี้
จะมีขนมหวานอร่อยร้านพูน
ครับ
อ่า
ทรัพย์
อา
ครับ
จะมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยนะคะของร้านประจักษ์
อ่า
นะคะ
ใช่
และจะมีอาหารมุสลิมฮาลาลอยู่เป็นจำนวนมากบนถนนเส้นนี้
นี่ก็ดูจากในคลิปนี่ฮะเดี๋ยวผมส่งคลิปให้ทีมงานดูเป็นไงครับ นี่ดูขณะที่อาอาจารย์เสรีกำลังเดินเลือกหาซ้ายขวาเป็นไงครับโอ้โห
อืมๆๆเป็นไงครับ
เกลียวกราวเลยทีเดียวแฟนคลับต้อง <laughs> ไม่ใช่
อ๋ออาจารย์ตกท่อ
ไม่ใช่
ฮะ ทำไมต๊อบไม่ดูแลอาจารย์เลยอะ
แฟนคลับพ่อค้าแม่ขาย
อ๋อแฟนคลับ
อ่าเห็นไหมดูสิท่าน
อืม
คือเสียดายที่เราเราไม่ได้ไปเราไม่ได้ไม่ทานอาหารตอนนั้น
แล้วก็ไม่ได้ทานนะ อืม
แต่อย่างที่พี่บอกว่าบริเวณแถบนั้นเนี่ยนะเนื่องจากว่าตั้งแต่บ้านเลขที่หนึ่งถนนเจริญกรุงซึ่งต่อจากตลาดน้อยเนี่ยนะครับ
อะฮะ
ไปเรื่อยๆจนถึงถนนตกเนี่ย
อ่า
มันจะผ่านบางคอแหลม
อ๋อมันคือตรงนั้น
ซึ่งตรงนั้นเป็นย่านมุสลิม
อะฮะ
อ่า
นะคะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าใครมีแขกบ้านแขกเมืองมาแล้วก็เป็นมุสลิม
ครับ
แล้วอยากจะหาอาหารฮาลาลให้ทาน
อืม
เส้นนั้นเลยค่ะ
ได้ทั้งเส้นเลย
เส้นนั้นทั้งเส้นเลย
อ๋อนึกออกแล้ว
ร้านอาหารฮาลาลเยอะมาก
สุดท้ายรู้มาวันนั้นเราไม่ได้กินเราก็ไปไหน
ไปไหนครับ
ก็ไปกินอาหารอินเดียปากีอยู่ตรงกรมไปรษณีย์กลางบางรักน่ะ
อืม อ๋อกรมไปรษณีย์
ไปโทรเลข
ซอย
ตรงนั้น
เก่าอ่ะอ่าอยู่ติดกัน
อยู่ติดกันเลย
อ๋อซอยติดกัน
เลย นั่นน่ะเป็นไงบ้างครับรสชาติ
รสชาติอร่อยแต่มันดียิ่งกว่ารสชาติคืออะไร
ฟรีใช่ไหมฮะ <laughs> นี่
เออเก๋ตรงนี้
เราเราก็กะจะจ่ายตังค์เต็มที่บอกโห
ฮะ
โอ้พี่นะ
วันนี้แบบ มากระเป๋าแน่นๆเลยอ่ะ
ครับ
กินสองคนกับต๊อบยังไม่พอเห็นว่าเมนูมันดีสั่งกลับบ้าน
เป็นไงครับ กลับมากลับบ้าน
โอ้ยสั่งข้าวหมกเนื้อสี่ซุป
โอ้
อ่า
มือซุปเนื้อสี่
เต็มที่ละ
อ่าสั่งไก่สีแดงเนี่ยไก่อะไรนะติก้า
ไก่ติ๊กก้า
สั่งหนานอีกหกชิ้น
เอ้ นี่
อืม
โอ้ตายแล้วสั่งเยอะแยะมาถึงบอกผมขออนุญาตนะครับผมจัดการเรียบร้อยแล้วโอ้ตายแม่เจ้า
อา
คือถ้าแค่เรากินนะก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
ก็เยอะเออไม่เท่าไร
แต่นี่เอากลับบ้านด้วย
เอากลับบ้านด้วยอะแล้วแบบให้ตังค์เท่าไรก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องไม่เอาอะ
ใช่ ไม่เอางี้ใช่ไหม น้ำใจน้ำใจ
งั้นเราก็ขออนุญาตขอบคุณนะ
อืม
แล้วก็แจ้งเขาหน่อยว่าร้านเขาอยู่ที่ไหน
นะ
อยู่ข้างกรมไปรษณีย์โทรเลข หรือว่ากรมไปรษณีย์กลางบางรักอะนะครับ
อา
ชื่อร้านว่า สลิม
สลิม
สลิมภาษาอังกฤษอ่านว่าสลิ่ม
อ่าแล้วก็พี่ พี่กับต๊อบเลยอ่านว่าสลิม
<chuckles> สลิ่ม
แปลว่าเราเข้าถูกร้าน
ใช่
อาการที่ได้กินฟรีเนี่ย
อร่อยนี่มีอาหารไทยด้วยนะ
ไม่การที่เราได้กินฟรีเนี่ยก็แปลว่าเราเข้าร้านสลิมจริงๆ
อืม
เจ้าของน่ารักมาก ก็ขออนุญาตขอบคุณมา
<laughs>
ได้
ผ่าน
ใช่
ขอบพระคุณด้วยนะครับนะ
ทางรายการนี้ด้วยนะครับ แหม
เอ่อคุณพี่จำหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเดินทางไปวันหลังนะครับคุณพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมแคปส่งไปให้เลย
จริงๆคือพี่บอกได้เลยนะถนนเจริญกรุงเนี่ยถ้าเกิดใครอยากไปเที่ยวแล้วไปกับพี่นะ
อา
รับรองว่าเพลิดเพลินเจริญใจพี่จะให้เริ่มต้นตั้งแต่สะพานตรงตลาดน้อย
อืมนี่ไง
ครับ
แต่จริงๆถ้าจะแถมนะต้องเดินจากตลาดน้อยเลยนะ
ครับใช่ต้องเดินในตลาดน้อย
อา
เพราะตลาดน้อยเนี่ยนะมันเป็นชุมชนคนจีน
ด้วย ใช่
แล้วก็จะมีศาลเจ้าจีนนะครับมีเรื่องราวต่างๆนานาที่คนจะเรียนรู้เยอะ
ใช่ ต้องเที่ยวตลาดน้อยด้วย
อ่า
อืม
และเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยพอขึ้นสะพานมาปั๊บก็เข้าถนนเจริญกรุง ก็ไปที่บ้านเลขที่หนึ่งซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมเชอราตันรอยัลออคิดเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าโชคดีวันนั้นเขามีของขาย ขนมเสน่ห์จันทร์อร่อยอร่อย
อืม
อ๋อเสน่ห์จันทร์ครับอืม
อร่อยมากเลยนะคะ อ่า แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย ก็เดินออกมาบนถนนเจริญกรุงนะก็จะเจอสุเหร่าเนี่ยเนาะแล้วก็จะเจอไปรษณีย์กลาง
อืม
นะซึ่งก็น่าเที่ยวนะเพราะมันก็เป็นแหล่งประวัติศาสตร์นะ
นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ ตอนนี้เขาเปิดให้เป็น
ผม
ใช่
พิพิธภัณฑ์
ชอบไปถ่ายรูป
อา
แล้วก็เสร็จแล้วก็มีวัดม่วงแค แล้วก็มีโบสถ์อัสสัม
อืม
อืม
พอเดินต่อมาก็จะเจอร้านรวงต่างๆซึ่งจะมีทั้ง โจ๊กมีทั้งบะหมี่เป็ด
อืม
มีทั้งขนมหวานโอ้โห
สำราญ
พี่พายาวได้จนถึงถนนตกอ่ะ
มีชุดเสื้อผ้าอาภรณ์แขกนอกแขกใน คือแบบมีหมดเลย
ใช่
อ๋อพูดถึงเสื้อผ้านี่เรา
นะครับ ย่านนั้นน่ะโอ้โฮ
พี่พาเที่ยวได้ยาวถึงถนนตกก็แล้วกันจะบอกให้รู้ด้วย
อ่าเอาล่ะนะฮะเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมช่วงหน้านี่ผมอยากจะให้น้องต๊อบเขาเล่าเรื่องราวเรื่องเสื้อผ้าสักนิดหนึ่งเพราะว่า
อ๋อ
เออกลุ่มชาติพันธุ์นี่เขามีเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายด้วยแล้วกลับมาช่วงหน้าสักครู่เดียวนะครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ พาคุณก้าวข้ามทุกขีดจำกัดสู่ความ unseen ของเมืองไทย เพื่อท้าทายความเป็นหนึ่งในทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of all roads
แม่พาผมมาตั้งแต่ผมอยู่ในผ้าอ้อมเลยอะ บางทีก็หนึ่งเดือนบางทีก็สองเดือนบางทีไม่อยากสึกเกือบหนึ่งปีอะ ปลื้มใจดูจากสีหน้า อาทินาทานาเวรมณี ห้ามขโมยขอให้ทุกคนซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X Originality Redefined.
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่ เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเมืองรองต้องไปเที่ยวครับ เมื่อกี้นี้แหมพี่ก๊อปปี้อยากรู้ใช่ไหมว่าเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เราสวมใส่กันนี้เนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมอะไรยังไง
ทำไมครับใช่ แต่มันสวยจริงๆนะเราชอบ
อ่าคือจะบอกว่าเนี่ยคือเป็นลวดลายวัฒนธรรมของทางอินโด
เราว่ามันแบบมันดีเลยอะ
มันคือผ้าปะเต๊ะ
ผ้าปาเต๊ะดีๆนั่นแหละเห็นไหมก็จะเห็นว่าแต่บางคนเขาก็จะรู้สึกว่าผมเคยรู้สึกนะว่าใส่แล้วดูแก่เหมือนเอาผ้าถุงแม่มาใส่อะไรแบบนี้
นี่คือเด็กนี่คือเด็ก
ไม่แต่ใส่แล้วสวยดีอ่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ความคิดนั้นเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าเราแก่
มันสวยจะตาย
สวยสวยมันสวย
ขึ้นแล้ว
ของพี่มีตั้งห้าหกตัวเนี่ยที่ทำจากผ้าปะเต๊ะ
อ่าเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคนมาเลคนอินโดเนี่ยจะนิยมใส่กันแต่เนี่ยแล้วมันผ้าใส่สบายเห็นไหมครับ
อืม อื ม นี่
แต่อาจจะสบายน้อยกว่าชีฟองของของอาจารย์เสรีเรานะครับ
<laughs>
อันนี้มันเป็นลายด้วยนะนี่เห็นไหม
ใช่มาดูลายเต็มๆเห็นไหมฮะ
แล้วก็ไม่แก่ด้วยเพราะว่าเออ
อยู่ที่คนใส่
เราพบ อยู่ที่คนใส่อยู่ที่ไม้แขวน
โอ้ จ้า เหนื่อยแล้วเนี่ย
อา นี่แหละครับ อา เอาสรุปวันนี้กันหน่อยครับ เป็นไงบ้างการไปเที่ยวของวันนี้ครับ
ก็บอกยืนยันตรงนี้ครับว่า แม้แต่กรุงเทพซึ่งเป็นเมืองหลัก
ครับ
อา
แต่พื้นที่ที่เป็นอันซีนถือว่าเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวรอง
อืม
เพราะว่าคนก็ไปพระราชวังไปวัดพระแก้วถูกไหมไปพิพิธภัณฑ์
ครับ
ไปช้อปปิ้งตามห้างต่างๆไปดูวัดที่สำคัญสำคัญวัดเบญจมบพิตรหรือว่าเป็นวัดไตรมิตรอะไรพวกนี้นะครับ
อืมครับ
อันนั้นถือเป็นหลักแต่อะไรที่เป็น unseen ถือเป็นรองก็แล้วกัน
อืม อืม
นะนะฮะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคุณผู้ชมฟังมาแบบนี้เนี่ยเราอยากจะไปนะฮะชุมชนบ้านครัวนะฮะไปดูกันว่าเป็นอย่างไรจริงๆผมก็อยากไปนะไม่เคยเข้าไปเลยเดี๋ยวเราจะไปกันดูบ้างนะฮะทั้งวิถีชีวิตทั้งอาหารการกินแล้วก็เสื้อผ้าแบบนี้ด้วยนะครับเวลาหมดฮะวันนี้
อา ใช่ ใช่ครับ
นะครับนะเวลาหมดลงแล้วนะฮะกลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการเมืองรองต้องไปเที่ยวติดตามกันให้ได้ว่าเราจะไปที่ไหนนะวันนี้ผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์ครับ
เวลาหมดแล้วครับ ผมต๊อบ วุฒินันท์ นาหิมครับ และอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ